ครับมาเจอกันในภาคที่สองนะในการแก้ไขนะครับนะ หลังจากที่เราทราบแล้วว่า ตัวของจอมีสองฝั่งนะครับนะก็คือมี ซ้ายมือนะครับนะ กับขวามือนะครับ ซ้ายมือก็คือนับพิน ตั้งแต่พินนี้ครับนะถึงพินที่สิบสามแต่ว่าเราตัดสิบสามถึงสิบแปดก็คือประมาณหกพินนะครับนะ ตัดได้ปรากฏว่าภาพมันยังมืดอยู่นะครับนะ ก็ให้ต่อเข้าเหมือนเดิมนะครับนะต่อเข้าไว้ดังเดิมนะครับ นี่ต่อเข้าดังเดิมนะครับนะ ทีนี้ต่อมาก็คือ ในการแก้ไขจริงๆก็คือ ตัดทาง ซ้ายไม่ได้นะครับนะ ก็ย้ายมาทางขวานะทางขวาคือด้านนี้นะครับนะ ตอนนี้เราก็จะนับพินอยู่ที่พินประมาณ อ่าจริงๆก็คือนับเหมือนกันนะตั้งแต่พินที่หนึ่งถึงสิบสามแต่ว่าที่ลายที่เราตัด ก็จะตัดอยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะตัดอยู่ประมาณห้าพินนะครับ ห้าพินนะครับนะ เดี๋ยวจะลองดูคร่าวๆนะผมตัด ตัดตรงนี้ครับนะ เอาที่จุดนะเป็นเส้นที่หนึ่งครับนะ สอง สาม สี่จนถึงจุดนี้ครับนะ ประมาณห้าพินเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับนะ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับนะ ลองวัดไฟคร่าวๆก่อนตัดตัดไปแล้วนะครับนะ ตัดไปแล้วนะวัดไฟนะครับนะวัดไฟคร่าวๆนะครับนะวัดไฟเลี้ยงก่อนนะสิบสองโวลต์ครับนะ สิบสองโวลต์จุดนี้นะครับนะ จุดที่มิเตอร์นะครับนะมิเตอร์ขึ้นที่สิบสองโวลต์ครับนะ วัดไฟ สามจุดสาม ครับนะ สามจุดสาม นะครับ ขึ้นครับนะ วัดไฟ หนึ่งจุดแปด ครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด มาครับนะ วัดไฟจุดนี้ครับนะ อยู่ที่ประมาณสิบห้าโวลต์ครับนะ สิบห้าโวลต์มา ต่อมาสำคัญก็คือวัดที่ V on E หรือ V off หรือ V on นะครับนะหรือ V on หรือ วี จี เอช นั่นเองครับนะ วี จี เอช ต้องมาครับนะอ่า ถ้า วี จี เอช มาครับลักษณะนี้ภาพมาแน่นอน อ่ะ จะลองดูว่ามีภาพไหมครับนะ ถ้ามีภาพก็แสดงว่าเราแก้ไขได้ผ่านนะครับนะในจุดนี้นะครับนะ ดูภาพหน้าจอครับนะ มีภาพแล้วนะครับ แสดงว่าที่เงื่อนไขที่เราซ่อมโดยการตัด ซี เค วี นะครับนะ ก็สามารถยืดอายุการใช้งานได้อีกนะ ก็คือถ้าเราตัดก็คือเราจะตัดแค่ลาย ซี เค วี หนึ่ง กับ ซี เค วี บี หนึ่ง นะครับนะ ก็คือเนี่ย สองจุดนี้ครับนะ ซี เค วี หนึ่ง กับ ซี เค วี บี หนึ่ง นะ เพราะนั้นแค่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเพื่อนช่างนะครับนะ เอาไปใช้แก้ไขดูนะครับนะ เพราะว่า จอรุ่นนี้เสียเยอะอาการจอมืดนะ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ